มาแอ่วนาขั้นบันไดบ้านลิไข่ ถึงแล้วเจ้า ตี้จอดรถจุดแรก แต่เฮาบ่จอด เฮาขี่เข้าไปจอดตะในปู๊น มันห่างกั๋นไก๋อยู่เน่อ ถ้าจอดตะนี้นะ จะได้เดินขึ้นไปประมาณโลนึ่งปู๊นเนาะ เนี่ย เดี๋ยวขี่มาแหมน้อย จะถึงละ ฮัลโหล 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 ถึงละเจ้า ตี้จอดรถนะ เจ้าเดินมาหาเปื้อนกำ นั่งรอแต่เจ๊าละ
โอ้ รอยแผลเป็นที่เข่า
วันนี้เราก็จะไปเดินนาขั้นบันไดที่ดอยลิไข่กันนะครับ มาบูสต์เอเนอร์จีกันหน่อย
เส้นตางก็ประมาณนี้ ตางจะแคบหน้อยเน่อ แต่ว่ารถมอไซค์ขี่เข้าได้นะเจ้า ดีหนาฝนบ่ตก ถ้าฝนตกนี่จะชื้นกว่านี้แหม ตางก็เดินได้สบาย อันนี้ก็เสียวๆ หน้อยเน่อ เดินดีๆ นะเจ้าทุกคน เจ้าขี้เปอะเจ้า ถ้าฝนตกก็จะประมาณนี้เนาะ ระหว่างตางเปิ้นเก็บหมากแฟนมา ก็เลยขอเปิ้นมาหื้อแก่น ส้มดีขนาด ปะละเจ้า เซเว่นตี้เปิ้นว่านะ มีสองร้านเจ้า อันนี้คือเซเว่นจุดแรก เดินมาแหมน้อย ปะตี้ถ่ายฮูปละเจ้า แวะถ่ายฮูปกำเน่อ
โอเค โอ้ ถึงนาขั้นบันไดแล้วค่ะ
เจ้า เดินมาแหมน้อยนึ่ง ปะเจ้าหมู่เจ้า อัน
ไม้จะยาวตี
เพื่อนร่วมทาง เพื่อนตี้มาแอ่ว มิตรภาพดีงามเจ้า น่าฮักขนาดเลย คนไทยเนาะ อยู่ตี้ไหนก็ปะก็ทักทายกั๋นเนาะเจ้าเนาะ
น่ารักมาก น่ารัก
ไปซ้อมเลย ขอโทษ มันหลุดนิด
แอบขอโทษเบาๆ เล็ก
ๆ หันก่อเจ้า น่าฮักขนาดเลย
ไปเนี่ยซ้อมเลย เห็น
มีก๋ำลังใจ๋เดินแหมน้อย อันนี้ลงไปถ่ายคอนเทนต์กำเน่อเจ้าเน่อ หลังจากถ่ายคอนเทนต์เสร็จก็เดินต่อเจ้า ยังบ่ถึงเตื้อเน่อ แหมน้อยเดียว
ไหวก่อ สบายมาก <laughs>
เถิงแล้วเจ้า จุดตี้เปิ้นถ่ายรูปกั๋นหลวงกั๋นหลายนี่นะ ตี้มีชิงช้าเน่อ มีจุดเช็คอินเน่อ เจ้า ก็ข้ามสะพานแหมเมาะ มีเซเว่นเจ้า จุดตี้สองนี่มีเซเว่นตวย อ้าย มาแอ่วดอยนี่ตึงมีอดเน่อ อ้าย สวย นั่งพักกำเต๊อะ ฮ้อนฮ้อน นั่งลมเย็นวึ่งๆ ขนาดนัก เซาะอะหยังมากิ๋นก่อน วิวมันดีนะเจ้า นั่งเมินหน้อยนึ่ง ใจ๋นะ ใค่อยู่เต้าแมลงปู้นเนาะ เปิ้นมีจุดก๋างเต็นท์ตวยนะเจ้า เผื่อใผบ่ฮู้เนาะ ใผเอาเต็นท์มา แต่ว่าจองก่อนนะเจ้าเน่อ 200 บาทต่อคนอี้นะ เปิ้นมีบริก๋านกับคงกับข้าว มีน้ำ มีหม้อไหตะไลปากเน่อ ใผจะมาก็ติดต่อเปิ้นไว้ จองไว้ แต่เจ้าน้องถามเปิ้นว่าเต็มแล้วอี้นะ เดี๋ยวรอบหน้ามาก่อนจะมานอนหื้อกำ จะเสียววาบๆ เน่ออันนี้นะ
เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง
ขาปิ๊กเจ้า บ่อยากจะบอกว่าแอบแวะลงไปเล่นน้ำตกนะ มันอยู่ฮิมตางเนาะ แล้วก็เฮาหันตางลง เฮาก็เลยปากั๋นลงไปเล่นเจ้า เย็นขนาดเลยน้ำนะ แต่ถ้าใผว่ายน้ำบ่จ่างนี่บ่แนะนำลงไปจะอี้นะเจ้าเน่อ หมดแล้วเนาะ สำหรับวันหยุด ขอหื้อทุกคนแฮปปี้แฮปปี้ในวันหยุดนี้เน่อเจ้า สวัสดีเจ้า